อยู่ไหนวะ ไอ้ปลาอยู่ไหน
กำลังจะ
ไอ้ปลาออนแล้ว
อย่าเพิ่งตามมานะ
โอเคไม่ตามไปหรอกตามไปกิ๊กอะ
อ้าว ไม่พูดอย่างนั้น
มีตังพันซ่องมาได้ดีวะ ดูแล้ว มีกล้องเลยมาหรือว่าเห็นปะ
แชทมาทำไม
ไม่ได้แชทมันออน ตามมาดิ
เดี๋ยวเป็ดมาก่อน
เร็ว เปลี่ยนชุดก็ไม่มี ไอ้ปลามึงดูพี่เสือนี่ไป
เดี๋ยว
เร็วรีบตามมา เอามันไม่ดีวะเนี่ย ตรงนี้ดีว่า ไอ้ปลาอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยตามมา
ตามมาที่แคมป์แล้วกัน
อืม
แป๊บนึงเอาจักรยานก่อนอ่าชิบหายแล้วจักรยานลืมอยู่บ้าน
ฮะ
จักรยานลืมอยู่บ้าน ไปเก็บซะลืมเลย เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไว้ให้ใครเล่นวะเนี่ย
กันไปก่อนนะ
ตามมาเลย อยู่ที่แคมป์เนี่ย นะตามตามมาไว้จริงๆเนาะ วิ่งตรงเข้ามาเลย
น้องพี่เสียงดัง
ไม่ไปตกปลาห้างเงินกันเงินเงินเหลือสามสิบกว่าบาทไม่มีตังค์กินข้าวแล้วไปเถอะ หาเบ็ดก่อนแล้ว
แต่คนมีตัวเนาะ
เฮ้ย ยิบผิดแล้วงั้น ได้ตัวอะไรวะเนี่ย ปลาปลาอยู่ไหนเป็นตรงนี้ดิ ให้นี่ปลาริมริมเนี่ยนั่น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 เนี่ยตรงนั้นใช่ใช่ใช่
เก็บไม้มาแล้ว
หยุด เออตกปลาก่อน บายทำไมชอบไม่อยู่ตรงหน้าวะ ได้ปลาเว้ย ได้กุ้งไปที่อื่นแล้วไม่อยู่แล้ว ได้ตัวเล็กๆกว่า มองนี้มึงดิ
ขึ้นบันไดมา
มันขึ้นไม่ได้ เช้าเช้าค่อยกลับไปนอนบ้านตอนคืนห้าป่า
อืม
ไอ้ป่าอยู่ไหน
อืม
ป่าถึงว่าไม่ตกป่าล่ะ ที่ไปส่งพิซซ่าดีกว่ามั้งใช่ป่ะ ปลามือคงไม่ให้ต้องหรอมั้ง เฮ้ยป่าจะกินแล้ว ได้ไหม
อืม
ป่าป่าอยู่ไหน ไป รีบไปนิดนึง สิงข่าววะเนี่ย เอ๊ะทำงานดีว่า มันให้ทำอะไร หามืดเดินไม่รู้ตัวเลยนะนี่ ป่าไม่ให้พี่ไปจับไปนี้ ให้ไปจับอะไรวะแมลงหิ่งห้อย
ฮะ
มันให้ไปจับแมลงหิ่งห้อยห้าตัว จักรยานก็ไม่ได้เอามาเจอแล้วเจอแล้ว มาเจอแล้ว เจอหนึ่งตัว สองตัวแล้ว เฮ้ยเจอห้าตัวเลยโอ้โหเต็มเลยวะเนี่ย ป่าตามมาทำไม
นี่มันเล็กหิ่งห้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาหน้าพี่เนี่ย
เป็นมันเล็กไงอ่ะ
แมลงไม่ใช่มันเล็ก แมลงหิ่งห้อยนี่เนี่ย
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
แล้วเธอต้องไปห้าอันนี้ก่อนห้าไอ้คนทำฟาร์มก่อน
ฮะ
คนทำฟาร์ม
พาหนูไปไหนเลย
ตามมาตามมา กดตามเธอนั่งอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเหรอ ไปอยู่ไหน
อยู่นี่
ตรงไหน เนี่ยคนทำฟาร์ม
หนูจะเก็บมันเล็กยังไง
ได้เงินมาแล้วฮะ
หนูจะเก็บมันเล็กยังไงอ่ะ
ก็ก็ไปกดไอ้เดินตามมันมันก็เจอได้เพชรหนึ่งเพชร
พี่เพชรถ้าเกิดเจอแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
จับมันเลยตามไม่มา
จับยังไง
ก็กดกดไปใกล้ๆก็กดรูปมันจะมีรูปลูกซ่อนรูปไหมเนี่ยแล้วก็กดเลย เก็บปะเจอปะเจอยังเจอยังเนี่ยกดแบบนั้นแหละ เดี๋ยวตกปลาเราเร็วนะ
หนูได้มากี่ตัวแล้ว
อ่านดิมันจะมีตัวข้างบนอยู่อะ เอ้ยกดผิดอีกอะ
อ่านตรงไหน
ผมไปได้กี่ตัวละสองตัวแล้ว พี่ยังตกปลามึงได้ไปกี่ตัวเอง โอ้พวกพวกพวกตกปลากันเยอะเลยว่ะ
ได้มากี่ตัวแล้วอ่ะสาม
ตามแล้วรีบเก็บมันมีเวลานะ อุ้ยไป ปลาตัวใหญ่ว่ะ จะหลุดมาวะเนี่ย
สี่
เอาแล้ว
พี่ได้กี่ตัวแล้ว
ปลาตัวใหญ่ครับนึง ได้ปลาอะไรก็ไม่รู้ถูกก็ถูกอ้าว
มันให้กี่ตัวมันให้เอากี่ตัว
ฮะ
มันให้เอากี่
ฮะไป
ฮะ
งานงอก
อะไร
เบ็ดพัง
เดี๋ยวหนูได้สี่เองนะ
โอ้โห เบ็ดพังแต่ไม่มีตังค์ซ่อมว่ะ นะขายคาเบ็ดอันอื่นตกปลาไปซ่อมก่อน อะไรวะเนี่ยน้ำตื้น ขายเบ็ดอื่นก่อน
เรียกกด กดตรงไหน นี่
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราต้อง แล้วตอนนี้ปลายังไม่มาเลย
ตรงนี้
อุ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อตัดให้
ตัว ตัวใหญ่อีกแล้ว เฮ้ยมันมากินแล้ว จะหลุดมาวันเนี้ย เออรีบมานิดนึงมันนิดละ เฮ้ยใครได้หวานวะ อุ้ยมีคนได้หวานไป ทำไมเราไม่ได้ยังเข้าวะ จะเช้าแล้ว อีทำงานที่นักดับเพลิงดิฟ้า อ๋อเข้าให้เราไปไอ้นี่เก็บไม้ เดี๋ยวไม้จะ อาจจะมีการเผาอะไรก็ได้อาจจะต้นไม้อาจจะไม่เหลือไม่แต่ไม่ซากเลย ไปอยู่ไหน
จะมาเก็บกิ่งไม้
โอเคเก็บเลย โอ้โหลืมมันจักรยานมาจักรยานมามันจะเร็วกว่านี้เยอะแยะ เดี๋ยวจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตรงนี้มีเยอะแยะเลย
อืม เก็บเก็บกิ่งไม้ดีว่าห้างเงิน
ตามหนูด้วยเดินอ่ะ
<laughs>
แม่
ว้า เก็บกิ่งไม้สิบอันเลยอะโอ้โหนานจังวะเนี่ย ไปเจอยัง
ยังไม่ได้เลยสักตัว
ห้านานอย่างเนี้ย เดี๋ยวบอกพี่เรียนนี้พี่จะกลับบ้านแล้วนะ ไปนอนแล้วนะ กลับบ้านแล้วไอ้ไป ไอ้ไอ้เจ๊เจ็ดตัวแล้วเฮ้ย ไกลแล้ว ไปโดดเล่นดีว่า กลับบ้านไปเอาจักรยานมาทำต่อดีว่าไหม บ้านก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไกลๆอ้าว กิ่งไม้อยู่ไหนหมดวะเนี่ย งานงอก เดินจะเหนื่อยเลยตอนเนี้ย น้องปายอยู่ไหน น้องปายอยู่ไหน เจออะไรไหมผู้ท้าทายไม่ท้าหรอก สู้ไม่ได้ เฮ้ย อ้าวตามมันทำไม
พี่แล้วพี่ใหญ่อยู่ไหน
ฮะเนี่ยเนี่ยก็ตรงเก็บต้นไม้อยู่เนี่ย โอ้โหมันให้เดินไปทางนี้ดับเพลิงไม่ใช่ไอ้ไอ้ที่เรียกว่าอะไรนะ ไอ้นักดับเพลิงพูดผิด ไปเดินไปเรื่อยๆ ถึงแล้ว คนนี้ไม่ให้ทำงานอีกแล้วนี่ว่า กดผิด โอ้ขาตอบได้ตังค์แล้วร้อยห้าสิบ อะไรเนี่ย มีเงินอยู่สามร้อยเองไม่ไม่พอค่าเบ็ดกันแล้ว ไปบ้านที่ว่าไปไปเปล่า ไปไปบ้านเปล่า
ทำไมกันนี่
โอเคจับก่อนเลยไปยังพาต้าก่อนเนี่ยหน้าแคมหน้าแคมอะสเก็ตก็ไม่ได้เอามาโรงเรียนไม่ได้เข้าซะงั้น
รอแป๊บนึง
เฮ้ยเจอคุณครูใหญ่หน้าโรงเรียนวะ ผู้ช่วยนี่ว่า
เอาสเก็ตมาของอะไร
อ้าวเฮ้ยน้องมาได้ไงวะเนี่ย เนี่ยตามมาตามมา ไปบ้านกันดีฟ่าไปตกปลาที่บ้าน อะไรวะเนี่ย
เออพี่เต้เรามาเล่นบ้านผีสิงกัน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นน่ากลัว
เร็ว
เฮ้ยเราลงไปข้างล่างดีฟ่า
เล่นบ้านผีสิงกัน
ยังซิ่งอะ ไปบ้านดีฟ่าไปไปจักรยานมาเก็บก่อน เดินไกลได้เหลือเกิน
ไม่มาบ้านผีสิง
<laughs> ไม่ไปหรอกน่ากลัวกลัวพี่ บ้านไข่วะเนี่ยโคตรใหญ่เลย
ลมฟา ง ทำไงดี
ไปบ้านกันดีฟ่า
เรามาเริ่มเล่นกันเลย
เช้าอยู่เลย โอ
ไม่เจอก็ทำไมกลัว
้ ถึงบ้านแล้ว
ทำไมล่ะ อืม